สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีนะคะ แต่เช้าแต่เช้าเนาะค่ะเนาะโอ้ยมีคนมาย่างออกกำลังกายกับหมาอยู่เด้อค่ะพูนพี่น้องค่ะแล้ว Pad Thai สิพาย่าง ให้พี่ให้น้องนะคะอุ้ยแฉะแปะเด้อพี่น้องค่ะหิมะเพิ่นละลายเนาะค่ะเนาะ แฉะแปะนะคะ Pad Thai ต้องปิดเด้อพี่น้องค่ะคัน หมาเพิ่นลางเทื่อเพิ่นก็จะเห่าเนาะค่ะเนาะ อย่าว่ากันเด้อ แต่อีกเมืองหนึ่งเพิ่นก็มีหิมะอยู่เด้อพี่น้องค่ะ แต่เพิ่นจะเป็นหิมะแฉะๆนะพี่น้องมันเปียกๆ เนี่ยค่ะเพิ่นเป็นละลายแล้วเพิ่นก็เป็นน้ำนะคะ นี่ค่ะ นี่พี่น้องน้ำคลองไหลนะคะ น้ำคลองนะคะคลองน้อยๆพี่น้องแต่ก็เย็นขนาดเด้อค่ะเด้อ น้ำน่ะเย็น เย็นบ่ต้องเว้าฮอดนะ <laughs> บ่ต้องไปจับเพิ่นเลยนะคะเย็นคักๆเลย เย็นแน่ๆเลยนี่ล่ะค่ะ พาย่างออกกำลังกายแต่เช้าแต่แซวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ย่างนำหมาเพิ่น หมาน้อยเพิ่นค่ะโอ้กลิ่นคือแรงแท้พะยาบ่ได้อาบน้ำจักเทื่อบ่ เอาๆ Pad Thai สิปิดก่อนเด้อค่ะเด้อ ไปย่างเมียบ้านบัดนี้พี่น้องคะ บ่ได้ไปทางใดต่อนะคะเพราะว่าอากาศมันเย็นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ฝนก็เหี่ยลงมาอีกนะคะตกลงมาอีกนะคะ แต่ว่าอาทิตย์หน้านี่หิมะสิลงมาอีกรอบสองเด้อค่ะเด้อ เพิ่นก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะทาง Pad Thai อยู่นะคะเพิ่นจะอยู่ไกลจากหม้องเล่นสกีหิมะเนาะพี่น้องเนาะ หิมะก็จะอยู่บ่ได้โดนนะคะ จะมีแค่บ่จักปีค่ะ10กว่าปี Pad Thai มาอยู่ก็จะมี อยู่เดือนกว่าๆนะพี่น้องเนาะ คันเพิ่นอยู่แถบที่หม้องเล่นหิมะเพิ่นก็ชินน่ะพี่น้องค่ะ แต่ Pad Thai ก็อยู่ตรงช่วงนี้นะคะเนาะมันจะไกลเติบ มันก็จะใช้ชีวิตลำบากนิดนึงจั่งซี้นะคะ แล้ว Pad Thai ก็เป็นคนไทยนะคะขับรถมื่นเด้พี่น้อง Pad Thai ย้านย้านเด้อค่ะเด้อ เบรกจั่งซี้เบรกไกล แล้วฝรั่งเพิ่นก็จี้ดากนะคะเนาะ <laughs> ขับรถจี้ดากเรา <laughs> เพราะว่า Pad Thai ขับช้า หม้องใดที่เพิ่นให้แล่น50จั่งซี้ Pad Thai ก็แล่นจัก40นะคะแล้วก็เตรียมเบรกเอาเนาะพี่น้องเนาะเบรกไกลๆเด้อค่ะเด้อ เราต้องเบรกไกลกว่า รถ คันหน้านะคะกว่าเพิ่นสิเบรกอยู่เพิ่นสิไหลไปก่อนนะคะ คันเราแล่นเร็วนะคะ ตรงไหนที่เพิ่นให้แล่น80จั่งซี้ Pad Thai ก็แล่น60เพราะว่าหิมะมันสูงเนาะพี่น้องเนาะ Pad Thai ย้านนะคะ ทางเพิ่นก็น้อยๆนะ <laughs> เอ้ย ทางน้อยๆนะคะพี่น้อง บ่ได้ธรรมดาเด้อค่ะใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกเพิ่นแฮ่งแต่เฮ็ดเวียกจั่งซี้โอ้ยลำบาก สิเป็นน้ำแข็งหรือสิเป็นอิหยังก็ต้องไปนะคะใช้ชีวิตคันบ่ไปเฮ็ดเพิ่นก็จะบ่ให้เฮ็ดต่อนะคะบ่มีสัญญา ให้คืนนะคะคืนสัญญาให้นะคะ ประมาณนั้นนะพี่น้องสัญญาเฮ็ดเวียกนี่ล่ะพี่น้อง ใบอันสมัครนะคะ ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ขนาด Pad Thai อยู่บ้าน Pad Thai ก็ยังว่าคิดว่ามันลำบากเด้พี่น้องขับรถไปเองได้จั่งซี้นะพวกเพิ่นบ่มีรถนำแหน่จั่งซี้นะค่ะ ใช้ชีวิตลำบากต้องขึ้นรถเมล์รถไฟต่อไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะคะ คนอยู่ทางเมืองไทยก็คิดว่าคนอยู่เมืองนอกสำบายนะคะ มันมีหลายฤดูเด้อพี่น้อง คันยามใดอัน ฝนตกถึงลมนะคะกางร่มก็บ่ได้แทบจิปลิว ขนาด Pad Thai ออกนะคะ ขับรถได้ รถ Pad Thai น้อยๆนะแทบจะปลิวนะสะเทือนได้เลยเด้พี่น้องนะ อย่าว่าแต่เฮาเดินนะคะ แล้วเพิ่นก็บ่มีรถจั่งซี้โอ้ยลำบากเด้อค่ะเด้อ เห็นแต่ว่านั่น มันสะอาดสะอ้านอยู่เด้อพี่น้องเมืองเพิ่นนะคะ ก็คิดว่า สะอาดสะอ้านจะสำบายคือกันมันบ่ใช่เด้อพี่น้องเอ้ย ชีวิตมันก็ต้องลำบาก เพราะว่า อัน อิหยังเขาเอิ้น ปีหนึ่งนะคะหลายฤดูจั่งซี้แหมพี่น้อง หลายฤดูปรับสภาพบ่ทันนะคะ ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ขอเงินแม่นอยู่ค่ะค่าเงินเพิ่นแพงกว่านะคะ แต่เพิ่นก็เฮ็ดงานเพิ่นก็ได้น้อยคือกันค่ะ บ่แม่นว่าสิได้หลายส่ำบ้านเรา มื้อละหลายๆร้อยจั่งซี้มันบ่ใช่เด้อค่ะ นี่ก็หมู่บ้าน Pad Thai อยู่นะคะแต่ Pad Thai จะอยู่เทิงๆภูเขาเนาะพี่น้องเนาะ โรงเรียนเพิ่นอยู่ทางล่างนี่แหละพี่น้องโรงเรียนประถม ลูกชาย Pad Thai มาเรียนอยู่ทางล่างนี่ค่ะ บ้าน Pad Thai อยู่ข้างเขา เป็นซอยสุดท้ายที่เป็นหมู่บ้าน Pad Thai อยู่นะคะ อ่ะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจ้ะเด้อ Pad Thai in Swiss สวัสดีเจ้าค่ะรักษาสุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนร่ำๆรวยๆนะคะ บ๊ายบาย